สวัสดีครับเที่ยวเชียงใหม่ไปกับอบจวันนี้นะครับตั้งใจว่าจะพาทุกคนเนี่ยเดินทางไปท่องเที่ยวยังอำเภอหางดงกันจริงๆแล้วอำเภอหางดงนะครับก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบเป็นที่รู้จักนะครับแล้วก็มีคนมาเที่ยวกันนี่เยอะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวกันในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างในอำเภอหางดงตามไปเที่ยวกันครับ วันนี้นะครับเรามาเริ่มต้นการเดินทางท่องเที่ยวอำเภอหางดงกันที่นี่เลยครับวัดต้นเกว๋นนะซึ่งเป็นวัดที่สวยงามในรูปแบบของล้านนาอย่างชัดเจนเลยนะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยก็จะคุ้นตากับสถานที่แห่งนี้นะเพราะว่ามีการใช้ในการถ่ายทำละครหนังหลายๆเรื่องนะครับก็จะคุ้นตากันแล้วก็วันนี้ก็เลยมาเริ่มต้นการท่องเที่ยวอำเภอหางดงในช่วงหน้าฝนแบบนี้ที่นี่กันครับ วัดต้นเกว๋นเป็นวัดเก่าแก่ของเชียงใหม่ครับตั้งอยู่ที่ตำบลหนองควายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่พักแรมของขบวนพระบรมธาตุศรีจอมทองในประเพณีแห่พระเจ้าเข้าเวียงวัดต้นเกว๋นมีศิลปกรรมล้านนาแบบดั้งเดิมที่สมบูรณ์และทรงคุณค่ามากๆครับ จากวัดต้นเกว๋นที่นี่นะครับพามาชมวัดสวยๆของเชียงใหม่ไปแล้วนะครับยังมีอีกวัดหนึ่งที่อยู่กลางป่ากลางดอยแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นวัดอะไรครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงวัดบ้านปงแล้วนะครับหรือว่าวัดอรัญญวาสนะครับซึ่งตั้งอยู่ในเส้นทางของหางดงนะครับที่จะไปเส้นเสมิงนะครับ จุดเด่นของวัดนี้ก็คือนู่นเลยครับที่ตั้งอยู่กลางยอดดอยไกลๆตรงนู้นนะครับเป็นโลหะปราสาทสีขาวๆใครมาเส้นทางนี้นะครับก็จะสามารถเห็นได้ตั้งแต่ไกลเลยครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปชมความสวยงามข้างบนกันครับ ชื่อวัดอรัญญวาสนะครับเป็นชื่อที่เป็นทางการของวัดนี้นะครับที่แปลว่าวัดในป่านั่นเองครับวัดบ้านปงเป็นวัดที่เต็มไปด้วยงานพุทธศิลป์งานสถาปัตยกรรมที่สวยๆแต่ที่สะดุดตาของคนที่ผ่านเส้นทางนี้นะครับก็คือพระธาตุศรีเมืองปงโลหะปราสาทสีขาวที่ตั้งอยู่บนยอดเขาหลังวัดครับ ได้ชมวัดสวยๆของอำเภอหางดงสองวัดไปแล้วนะครับท่องเที่ยวในช่วง Green Season แบบนี้นะครับต่อจากนี้จะพาไปยังจุดเช็คอินใหม่ของอำเภอหางดงนะครับจะมีกิจกรรมสนุกๆอะไรให้เล่นกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ เอาละครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงจุดเช็คอินแห่งใหม่ของอำเภอหางดงแล้วนะครับที่นี่ก็คือ Jungle The Cafe ครับที่นี่จะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆให้เราได้เล่นกันบ้างนะข้างในเยอะเลยเดี๋ยวตามผมเข้าไปเล่นกันเลยครับ
ที่นี่เป็นจุดท่องเที่ยวใหม่ของอำเภอหางดงครับ มีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้เล่นกันอย่างจุใจ สามารถมาเล่นกันได้ทั้งครอบครัว มาใช้เวลาได้ทั้งวันเลยครับ ทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวของเชียงใหม่กลับมาคึกคักและมีสีสันขึ้นในช่วงนี้ ที่นี่รอต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ที่อำเภอหางดงครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพิชัยเลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ลงพื้นที่ตำบลบ้านกาด และตำบลทุ่งปี้ อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ ที่ประสบปัญหาน้ำท่วม เนื่องจากได้รับผลกระทบจากพายุฝน ทำให้มีน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือน และสวนของประชาชน ทั้งนี้นายกอบจ.เชียงใหม่ ได้นำกระสอบทราย มอบให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน
เที่ยวเชียงใหม่ไปกับอบจวันนี้นะครับพาทุกคนมาเที่ยวอำเภอหางดงหนึ่งวันนะครับว่าไปเที่ยวที่ไหนได้บ้าง นี่เป็นเพียงตัวอย่างนะครับคุณจะเที่ยวตามเราก็ได้หรือจะวางแผนการท่องเที่ยวในรูปแบบของคุณก็ได้เพราะว่าหางดงยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายที่มีชื่อเสียงคุณสามารถหาข้อมูลได้สะดวกเลยพบกันใหม่ครั้งหน้าครับว่าครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันอีกนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ